สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกม BleachBraveSouls นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยได้มีข่าวใหม่มาอีกแล้วก็คือข่าว กาชานะครับกาชารีรัน จากภาคนิยายนะครับนำโดย ฮิรันโกะชินจิลูปีแล้วก็กิมจอ ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าตัวละครเก่งเอาเรื่องอยู่นะครับแต่ว่าวางใจได้ตรงที่มันไปวันที่2เดือนหน้า ก็คือข่าวตู้กาชาท้ายเดือน ออกมาก่อนแน่ๆนะครับตู้เนี่ยจะมาวันนี้ก็คือวันที่26วันที่คลิปปล่อยเนี่ยก็จะเหมือนเดิมคลิปจะปล่อยก่อนตู้มานะครับสักระยะเวลาหนึ่งก็จะมาช่วงเช้านะคลิปนี้ก็สามารถไปรับชมก่อนเปิดได้ นะครับก็ตู้เนี่ย มันมาวันที่2เพราะฉะนั้น ตู้กาชาท้ายเดือนเดือนเนี้ยมันมาก่อนแน่ๆเราก็ยังไม่ต้องรีบเปิดกันยังไม่ต้องรีบเปิดรอดูข่าวรอดูตู้ท้ายเดือนมาก่อนนะครับแล้วค่อยไปตัดสินใจอีกทีว่าจะเปิดตู้ดีไหมซึ่งตู้นี้ ตัวละครที่ร่วมแจมเนี่ย เป็นนิยายเหมือนกันนะครับเป็นอุลาฮาระเนลเลียนฮาริเบลซึ่ง ก่อนหน้านี้มันจะมาเป็นตู้แยก rerun แต่นี้เอามารวมแล้วแล้วก็อีก3ตัวข้างล่างเนี่ยคืออะไร <laughs> มันควรที่จะเป็นนิยายเหมือนกันนะครับแต่ว่าเหมือนเขายังงกกับภาคนิยายอยู่นะครับเขาเลยปล่อยมาเป็น ตัวละครที่ไม่ได้พิเศษพิสงอะไรแล้วก็ ไม่ได้เก่ง อะไรมากนะครับสำหรับ3ตัวข้างล่างเนาะ ก็ตู้นี้อยากจะให้โฟกัสหลักๆอ่ะ คือ2ตัวละครนี้นะครับ ฮิรันโกะกับกิมจอซึ่งมันเก่งที่สุดแล้วในตู้นี้ลองลงมาก็จะเป็น อุลาฮาระนะครับอุลาฮาระเนลเลียนกับฮาริเบล ผมไม่มั่นใจ นะครับผมไม่มั่นใจเพราะว่าผมยังไม่เคยมีส่วนลูปีก็อยู่ในระดับกลางๆค่อนข้างเก่งนะครับลูปี ก็พอมีประโยชน์อยู่ในการ killer ไร้สังกัดนะครับลูปีเนี่ย ก็มา เรามาดู rate กัน50เพชร50เพชร50เพชรนี้มาถึงตู้มาก็เปิดได้เลยนะครับ50เพชรแต่ step อื่นๆเนี่ยอยากให้รอไว้ก่อนนะครับ50เพชรเนี่ย โอกาสได้อยู่ที่ 3% นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ step 1 6 11 16 21และก็26นะครับก็ตามที่บอกใช้50เพชร อัตราการได้ 3% และที่สำคัญตู้นี้ไม่มีหลุด rate คุณจะได้5ดาวใน9ตัวนี้แน่นอนนะครับไปลุ้นเอาว่าจะได้ตัวอะไร ต่อไปนะ step ที่2 72 17 22และก็27จะใช้150เพชร ส่วนอัตราก็ยังอยู่ที่ 3% เหมือนเดิมไม่กระโดดนะครับยังอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างต่ำเหมือนเดิม 3% ต่อมา 3 8 13 18 23 และก็ 28 จะใช้เพชรอยู่ที่ 200 เพชร อัตราการได้เนี่ยอยู่ที่ 4% ก็จะเพิ่มมา 1% แล้วก็เพิ่มเพชรอีก 50 เพชรที่เหลือจะเป็น 250 เพชรหมดเลยแต่ว่าพิเศษเนี่ย มันจะอยู่ที่ step 5 10 15 20 25 และก็ 30 อย่างแรกเลยคือเขาให้คุณถึง 8% ซึ่งมันสูงมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือให้ตัวละคร 5 ดาวคุณแน่นอน 1 ตัว step พวกนี้คุณควรได้อย่างต่ำถึง 2 ตัวมันถึงจะไม่เกลือนะครับถ้าได้ตัวเดียวเนี่ย ผมมองว่ามันค่อนข้างใจร้ายไปหน่อยเพราะว่ามันการันตีให้คุณแล้ว1ตัวแล้ว rate ที่เขาให้มามันไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ ออกมาตัวเดียวก็ ถ้ามันไม่การันตีก็คงไม่ออกนะถ้ามันออกมาตัวเดียวนะเป็นไปได้ถ้าได้2ตัวเนี่ยจะดีมากนะครับก็อยู่ที่ดวงสักส่วนใหญ่ ก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถแต่ละตัวกันนะครับตัวแรก ฮิรันโกะชินจินะครับเวอร์ชันนิยายนะครับตัวละครร่างนี้ใช้บังไค เป็นหัวหน้าหน่วยแล้วก็ Hollow นะครับเป็นสาย skill ซึ่งค่า status ออกมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว798เกือบ800นะครับ เป็นผู้สังหารยมทูตขออภัยนะครับเป็นผู้สังหารยมทูตแล้วก็ เป็น1ใน2ตัวนะครับ1ใน2ตัวที่เก่งที่สุดในการสังหารยมทูตนะครับผมให้ฮิรันโกะ ลิเย่ลองลงมาก็น่าจะเป็นเบลคุยะอายาคาชินะครับเบลคุยะอายาคาชิเนี่ยหลายคนให้อยู่ tier เดียวกันแต่ ไม่รู้ว่าเพราะมันเป็นตัว limited หรือเปล่านะ <laughs> ผมเลยให้ฮิรันโกะกับลิเย่อยู่สูงกว่า นะครับ ก็ท่าหนึ่งของเขาเนี่ยไกลระดับต้นๆของเกมนี้เลยนะครับระยะเขาเนี่ยดีมากเลยคือมันทั้งกว้างแล้วก็ไกลมันไม่กว้างถึงกับกว้างสุดก็จริงแต่มันก็ กว้างในระยะหนึ่งนะครับกว้างในระยะหนึ่งแล้วก็ความไกลเนี่ยแน่นอนไกลมากนะครับสำหรับท่าหนึ่งฮิรันโกะ เนาะถ้าไม่ตายทำให้อีกฝ่ายติดสับสนได้นะครับฮิรันโกะเนี่ยทุก skill 1 2 3ตีปกติมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดมึนติดสับสนที่มันจะเดินซ้ายขวาซ้ายขวาซึ่ง มันไม่ค่อยมีประโยชน์กับ bot เนาะมันไม่ค่อยมีประโยชน์กับ bot ส่วนใหญ่อะไอสถานะเนี่ยตัวเราโดนอะจะ มีผลกระทบมากกว่า bot โดนนะสำหรับสถานะสับสน ลิงก์ของเขาคือลด cooldown skill 12% ability ที่ได้เนี่ยบวกความแรงโจมตีปกติ ขอบเขต skill แล้วก็ความแรงของ skill อย่างละ 20 เพิ่ม hit skill เมื่ออีกฝ่ายติดสับสนเนี่ยติดเพิ่มอีก 5 วิ และเมื่อศัตรูที่ติดสับสนนะครับจะโดนความเสียหายจากฮิรันโกะเนี่ย แรงขึ้น 40% ไม่ว่าจะเป็นตีปกติ skill หรือถ้าไม่ตายลบฉุกเฉินบวกอีก1และก็ ความเสียหายของหัวหน้าหน่วยนะครับที่เป็นตัวละครสีแดงเนี่ย เพิ่มขึ้น 20% ก็แรงใช้ได้เลยนะครับสำหรับฮิรันโกะอีไฟตีสับสนก็แรงขึ้นและก็มี buff นี้ด้วยทำให้แรงขึ้นอีกนะครับฮิรันโกะตัวนี้แรง แรงเลยเสียอยู่อย่างเดียวคือสถานะสับสนมันผมมองว่ามันไม่ค่อยดีแต่ก็เข้าใจแหละเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่การ์ตูนออกแบบมาแบบนี้เนาะ สถานะสับสนเนี่ยมัน ไม่ค่อยส่งผลกระทบ ต่อเกมเท่าไหร่ถ้าเราเล่นนะถ้าเราเล่นแล้วปล่อยใส่ศัตรูมันไม่ค่อยสร้าง ความได้เปรียบให้เรามากเท่าไหร่นะครับสำหรับสถานะสับสน แต่ถามว่าฮิรันโกะไม่มีก็ได้ไหมได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีก็ได้เขาแค่เก่ง นะครับเขาแค่เก่งสุดๆไปเลยแต่ PVE เนาะคุณมีตัวที่อ่อนกว่ามันก็ผ่านเหมือนกันไม่จำเป็นต้องไปเข่งขนาดนั้นนะครับมีลีเย่ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะครับหรือไม่มีลีเย่ไม่มีฮิรันโกะเบคุยะอายาคาชิไม่มีเบคุยะอายาคาชิก็ใช้ตัวอื่นแทนก็ได้ นะครับเพราะว่าสีแดงสังหารยมทูตเนี่ย น่าจะค่อนข้างเยอะนะครับเกลื่อนผมมองว่าเยอะเยอะอยู่นะครับเราก็ไปใช้ตัวที่อ่อนกว่าก็ได้นะครับ ตัวเก่งกว่าดีกว่าก็จริงเร็วกว่าก็จริงนะครับ แต่ตัวที่อ่อนกว่าเนี่ย มันก็ยังใช้ทดแทนได้มันไม่ค่อยมีปัญหานะครับมันเกมนี้ไม่ค่อยได้ล็อกตัวผ่านนะแบบว่า ต้องมีตัวนี้เท่านั้นถึงจะผ่านนะมันไม่ได้ล็อกขนาดนั้น ที่จะมีสำคัญจริงๆก็คือหอคอยไอ้พวกล็อกเผาล็อกอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเขาติด Hollow ด้วยมันเป็นข้อดีเขาติด Hollow นะครับ ต่อมานะครับอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่ ใช้ได้หลากหลายไม่ว่าจะ PVP หรือ PVE ก็คือกิมจอเวอร์ชันนิยายนะครับเป็นเผ่าอารันคาแล้วก็เอสปาดา เป็นสายโจมตีปกตินะครับเป็นผู้สังหารยมทูต ดีเลย เป็นตัวละครตีระยะประชิดหรือเรียกว่าตีสีแดงนะครับถ้าไม่ตายไม่มีสถานะผิดปกติอะไรทั้งนั้นนะครับสำหรับกิมจอไม่มีท่าสถานะผิดปกติเลยนะก็คือตี pure skill ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเน้นตีปกติเฉยๆลิงก์ของเขาดีมากนะครับลดความเสียหายที่ได้รับลง 20% สูงสุดในเกมแล้วนะครับสำหรับลิงก์ลดความเสียหาย ability ที่ได้เนี่ยเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ 40% เพิ่มความเสียหาย skill 50% ซึ่งไม่ค่อยไปโฟกัสเท่าไหร่กับความเสียหาย skill เพราะว่าเขาเน้นตีปกติตามที่บอกเพิ่มฮิตโจมตีปกติลบยูเฉินบวกอีก1มี super armor ก็คือโดนตีไม่ล้มแล้วก็ ศัตรูการ์ดไม่ได้และตัวละครที่มุดดินนะครับศัตรูที่ซ่อนในดินเนี่ยกิมจอสามารถตีได้โดยที่ไม่สนใจ ก็แน่นอน เล่นใน PVE เจ๋ง นะครับเจ๋งเลย เพราะเขาจะเดินไปหวดทีเดียวตาย แล้วก็ monster กันไม่ได้มุดดินก็ไม่ได้ เขาจะเสียเปรียบอย่างเดียวก็คือเจอตัวละครที่มันปล่อยน้ำแข็งรัวๆนะครับถ้าเกิดเขาเดินไปยังฟันไม่ถึงแล้วเจอปล่อยน้ำแข็งเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะ เจ็บเหมือนกันนะครับถ้าโดนรัวๆเนาะก็จะโดนน้ำแข็งไปรัวๆมันค่อนข้างที่จะ ผมต้องบอกนี้ว่ามันเก่ง PVE มันเก่งมันเป็นเทพหนึ่งตัวเลยหลายคนเขายกย่องนะว่ามันเป็นเทพอีกหนึ่งตัว แต่ผมมองว่า ข้อเสียของมันก็คือมันตีระยะประชิด นะครับมันตีระยะประชิดจริงๆเขาออกแบบมาให้เล่น PVP ได้ด้วยแหละเขาเลยตีระยะประชิด แต่ผมมองว่าถ้ามันเป็นตีระยะไกลมันจะเจ๋งกว่านี้นะครับใน PVE เพราะ PVE เนี่ยตีระยะไกลมันไม่ค่อยกลัวพวกตัวปล่อยน้ำแข็ง มันออกท่าโจมตีเร็วกว่านะครับแต่พวกตีระยะประชิดมันต้องวิ่งไปหาเนาะแต่จริงๆก็ ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นถ้าเจอพวกน้ำแข็งอะไรแบบนี้สำหรับกิมจอก็ไม่ได้น่ากลัวมากเพราะเขามีถึกด้วย และเขาก็ตี ทีเดียวก็ตายแล้วถ้าเกิดเรา เน้นแรงให้เขาด้วยนะครับสำหรับกิมจอใครที่ขาดทีม PVP ก็เอากิมจอไปใช้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดให้เปรียบเทียบระหว่างกิมจอกับนอยโทล่านะครับที่เป็นอารันคาทั้งคู่เนี่ยที่เป็นเอ็ดบาดา ที่ยังอยู่ใน top ของ PVP ผมมองว่านอยโทล่ามีประโยชน์กว่ามันมีประโยชน์ตรง 1 buff ทีมได้ 2 มี barrier ตอนเริ่ม 3 มีสถานะติดช็อตซึ่งเป็นสถานะที่กวนตีนมากนะครับสถานะติดช็อตเนี่ยฮัตวานโดนฮัตวาน สุกิชิมะโดนเนี่ยคือ เล่นไม่ออกนะครับติดช็อตทีคือค่อนข้าง จะชิบหายทั้งทีมจะพังทั้งทีมเธอติดช็อตเนี่ยเพราะว่าเมื่อมันโดนไม้ตายนอโทล่าเนี่ย มันจะโดนอีกรัวๆนะครับแต่กิมจอเขาไม่มีเรื่องของ buff ไม่มีเรื่องของ barrier ไม่มีเรื่องของ สถานะพิเศษนะครับเขาเลย ผมเลยมองว่าเขายัง ไม่ค่อยเฉิดฉายใน PVP เท่าไหร่แต่เล่นได้นะครับกิมจอแต่เล่นได้นะครับใน PVP ก็พอเอาไปใช้ได้ นะ แต่หน้าที่หลักของเขาน่าจะเป็น PVE มากกว่ามันเป็นตัวกิ่งมันเอาไปเล่นได้มันกึ่งๆ PVE PVP มันเล่นได้หมดมันไม่แย่ทั้งคู่นะครับแต่ถ้าเกิดมีตัวที่ดีกว่าก็ใช้ตัวอื่นใน PVP นะครับสำหรับกิมจอ ตัวต่อไปนะครับลูปี ตัวจากนิยายเหมือนกันเป็นอารันคาแล้วก็เอสปาดาเป็นสาย skill เป็นผู้สังหารไร้สังกัดข้อดีของเขาเพียงอย่างเดียวคือเขาสังหารไร้สังกัด นะครับแล้วเขาติดเป็นอารันคาเอสปาดา น่าจะเป็นอารันคาเอสปาดาตัวเดียวสีส้มที่สังหารไร้สังกัดนะครับถ้าจำไม่ผิด เป็นตัวละครสีส้มและเป็นตัวละครตีระยะประชิดหรือเรียกว่าตีสีแดงนะครับถ้าไม่ตายทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรง 100% ทุก skill 1 2 3 แล้วก็ตีปกติมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงได้หมดเลย ถ้า1ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ปล่อย beam แล้วก็กระเด็นให้อีกฝ่ายกระเด็นนะครับถ้า2 ดูดตรงกลางแล้วก็ระเบิด ก็ โอเคในระดับหนึ่งท่า3โอเคสุดนะครับท่า3จะโอเคสุดผมเคยเล่นในหอคอยใครที่เคยดูคลิปในหอคอยก็น่าจะเห็น เขาไปบ้างนะครับรีวิวก็เคยนะครับผมลืมไปว่าเคยรีวิวแล้วสามารถกลับไปดูได้สำหรับลูปี ลิงก์ของเขาก็คือลด cooldown skill 12% นะครับ ability ที่ได้เนี่ย เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติความเสียหายจาก skill แล้วก็ขอบเขต skill อย่างละ 20 เพิ่ม hit skill เพิ่มความเสียหายจากท่าไม้ตายเนี่ยบวกไปถึง 40% และเมื่ออีกฝ่ายติดสถานะผิดปกตินะครับ จะติดเพิ่มอีก 5 วินาทีก็คือติดอ่อนแรงนั่นแหละติดเพิ่มอีก 5 วิ หลบฉุกเฉินเพิ่มอีก 1 และก็เขาจะไม่ติดไฟเผาแน่นอน 100% สามารถไปแช่บ่อไฟได้เลยนะครับ ก็กลางๆไม่ได้เก่งนะครับไม่ได้เก่งมากก็อยู่กลางๆค่อนข้างที่จะเก่งนะครับเกือบจะเก่งแล้วนะครับแต่ก็ยัง <laughs> นะเพราะ skill ของเขา ค่อนข้างที่จะมีข้อเสียเยอะไปนิดนึงนะครับ1กับ2เนี่ยผมว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ตัวต่อมานะครับอุราฮาระคิสึเกะ ซึ่งเป็นยมทูตนะครับเป็นตัวละครจากนิยายเหมือนกัน เป็นสาย skill นะครับเป็นตัวละครสีฟ้าโจมตีระยะ ไม่มั่นใจนะครับผมไม่เคยได้เขาแล้วก็ พูดตามตรงนะครับจำ skill เขาไม่ได้สักท่าเลยลืมไปหมดแล้วนะสำหรับอุราฮาระตัวนี้รู้แค่อย่างเดียวว่าลูก art มันเท่นะครับแล้วก็ทำให้ตายเนี่ยเท่นะครับทำให้ตายเขาเท่มากนะครับสำหรับอุราฮาระร่างนี้ เป็นผู้สังหารไร้สังกัด ผมก็เพิ่งรู้นะครับผมลืมไปว่าเขาเป็นผู้สังหารไร้สังกัด ก็ดีเหมือนกันนะเป็นสีฟ้าเป็นผู้สังหารไร้สังกัดแต่มันจะไป โทชิโร่ร่างรีเมคนะภาคโซโซไซตี้เนี่ยไอ้นั้นก็เป็นยมทูตแล้วก็ เป็นผู้สังหารไร้สังกัดเหมือนกันก็จะไปทับกันได้นะครับแต่ ผมไม่รู้ว่าตัวนี้ตีใกล้ตีไกลไอ้ตัวนั้นมันตีไกลอะโทชิโร่ไอ้ตัวนี้ตีใกล้หรือตีไกลไม่รู้เหมือนกันนะครับสำหรับอุราฮาระ ถ้าไม่ตายก็ มีโอกาสทำให้อีกฝ่ายตายได้ทันทีแต่ว่า ค่อนข้างต่ำนะครับไอโอกาสทำให้ฝ่ายตายทันทีเนี่ย มันเป็นสถานะที่มีโอกาสติดต่ำลิงก์ของเขาดีนะครับคือลด cooldown skill ถึง 14% เจ๋งเจ๋งเลยนะครับเพราะว่ามันสูงสุดแล้วในการลด cooldown ability ที่ได้ ค่อนข้างที่จะไม่เยอะเพราะมันมีแค่6อันมีเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติเพิ่มความเสียหายจาก skill เพิ่ม hit skill เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย 60% ไอ้นี้เพิ่มอย่างละ 40 นะครับผมลืมพูดไป ไอ้โจมตีปกติแล้วก็ skill เนี่ย ลบฉุกเฉินบวก1และเขาก็ไม่ติดแช่แข็ง 100% ก็ จำได้ว่าในหัวสมองผมเนี่ยจำได้ว่ามันเก่ง อยู่ในระดับหนึ่ง นะครับสำหรับอุราฮาระผมจำได้ว่ามันเก่งระดับหนึ่งผมเคยดูอยู่แต่ผมจำ gameplay เขาไม่ค่อยได้ว่ะต้องขออภัยนะ แต่ว่าเหมือนผมจำได้ว่ามันค่อนข้างดีมันดีกว่า2ตัวเนี้ยดีกว่าเนลแล้วก็ ฮาริบิลนะครับ เนมุนะครับตัวต่อไปไม่ใช่เนมุขอโทษนะครับเนเลียนนะครับเนเลียนอารันคาตัวละครสีแดง ตัวละครสาย skill ตีใกล้ตีไกลเหมือนเดิมนะครับขออภัยไม่มั่นใจไอ้2ตัวนี้คือไม่มั่นใจแล้วนะครับ3ตัวเนี่ยอุราฮาระเนเลียนแล้วก็ฮาริบิลผมไม่มั่นใจต้องขออภัยนะครับ เป็นสาย skill เป็นผู้สังหารยมทูตนี่มาสีแดงกันผู้สังหารยมทูต สีแดงผู้สังหารยมทูตค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าไม่ตายเนี่ย สร้างความเสียหายให้ศัตรูนะครับแล้วก็ไม่มีสถานะผิดปกติก็ ตัดไปหนึ่งอย่างละไม่มีสถานะผิดปกตินะครับลดความเก่งไป ลิงก์ลด cooldown skill 12% ability เยอะนะครับมี4อันก็คือโจมตีปกติแรงขึ้น 40% ความเสียหายจาก skill 40% เพิ่ม hit skill ด้วยนะครับ ความเสียหายถ้าไม่ตายเพิ่มขึ้นอีก 60% ลบฉุกเฉินบวก1ยกเลิกการ์ดศัตรูอีกฝ่ายการ์ดไม่ได้และก็ไม่ติดพิษไม่ติดเหน็บชาด้วยนะครับสำหรับ เนลเลียนถ้าเกิดอ่านแค่ ability อย่างเดียวก็ใช้ได้นะครับใช้ได้เอาจริงๆมันก็ไม่ได้อ่อน ผมว่ามันก็ เก่งในระดับหนึ่งนะครับแค่ไม่ได้เก่งมากเฉยๆนะครับสำหรับตัวละครพวกนี้ ตัวต่อไปก็คือฮาริเบล นะครับฮาริเบลจากนิยายเหมือนกันเป็นอารันคาแล้วก็เอสปาดาเป็นสาย skill ซึ่ง มาให้ถึง790ก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะครับเป็นตัวละครสีส้ม เป็นผู้สังหารฮอนโลนะครับถ้าไม่ตายก็สร้างความเสียหาย ไม่มีสถานะพิเศษอีกแล้วนะครับลิงก์คือลด cooldown skill 12% ability ที่ได้เนี่ย เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติความเสียหายจาก skill อย่างละ40เพิ่ม hit skill เพิ่มความเสียหายจากถ้าไม่ตาย 60% ลบฉุกเฉินบวก1ยกเลิกการ์ดศัตรูคืออีกฝ่ายการ์ดไม่ได้ไม่ติดพิษและไม่ติดแช่แข็ง 100% เหมือนเนลเลียนเกือบจะทุกอย่างแตกต่างกันตรงที่สถานะพิษเหน็บชาแต่ฮาริเบลจะเป็น พิษกับแช่แข็งนะครับก็ได้มาติดไว้ก็ไม่เสียหายนะครับสำหรับตัวละครพวกนี้เพราะว่าผมมองว่าตัวละครที่เป็น limited เนี่ยผมจะให้ภาษีมันเยอะกว่าตัวละครที่ไม่ใช่ limited นะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะหายากกว่า ในระดับหนึ่งเพราะมันหนึ่งมันไม่ออกจากตัวนะครับมันไม่ออกจากตัวแล้วก็ตู้ฟรีอะไรพวกเนี้ยตู้แบบแคมเปญมันก็ไม่รวมด้วยนะครับ ผมก็เลยมองว่ามันค่อนข้างจะพิเศษกว่าตัวธรรมดานะครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะ limited กว่านี้นะครับเพราะว่ามันจะไม่ร่วมแจมแบบนี้เดี๋ยวนี้ค่อนข้างที่จะร่วมแจมก็ถือว่าโอเคแหละมันเป็นกำไรของผู้เล่นนะครับถ้าเกิดมันร่วมแจมแบบนี้ ไอ้3ตัวนี้ผมจะไม่พูดถึงนะครับ ผมมีแล้วนะครับตัวเนี้ยแต่ไม่เคยได้เล่น ทิ้งไว้แค่150เอาเพชรนะครับอีก2ตัวนี้ไม่เคยมี นะครับแต่ว่ามันเป็นตัวที่ มาบ่อยแล้วก็ไม่ใช่ limited ผมจะไม่พูดถึงแล้วกันผมจะพูดถึงแค่ ตัวละครพวกนี้ตามที่พูดไปนะครับ เอาจริงๆก็ อยากให้โฟกัสแค่2ตัวนะสำหรับคนที่จะเปิดก็คือ ฮิรันโกะบังไคกับกิมจอนะครับร่างนี้กิมจอค่อนข้างเท่ด้วยนะครับรูป art เนี่ยเท่มากนะครับกิมจอร่างนี้เท่จริงๆนะครับฮิรันโกะร่างนี้ก็เก่งสุดแล้วล่ะใน ทุกเวอร์ชั่นของเขานะครับ ก็ต้องไปลุ้นอีกทีคือฮิรันโกะสีส้มตัวนั้นก็เก่าแล้วแต่ว่าตอนมาช่วงแรกๆเก่งก็ต้องไปดูว่าถ้ามันเกิดใหม่มันจะเก่งหรือเปล่า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสรุปตู้กาชา นิยายนะครับทำลายล้าง ก็ตามที่บอก หาแค่2ตัว เป็นพอ นะครับเพราะผมเชื่อว่า มันจะมาแบบนี้อีกนะครับมันอาจจะแบบครั้งหน้าอาจจะเป็น3ตัวอื่นแล้วก็ไอ้3ตัวเนี้ยมาต่อแบบนี้ มีสิทธิ์สูงนะครับไม่น้อยแล้วไม่น้อยแล้วเพราะว่ากาชาที่รีรันที่ผ่านๆมาเนี่ย หลายคนจะสังเกตได้เลยว่าพันปีมันก็พันปีทั้งตู้ นะ <laughs> ครับมันจะเป็นแบบนั้น แทบ หมดแล้วนะครับผมเชื่อมั่นว่าอย่างนั้นนะและอีกอย่างหนึ่งยังไม่ต้องรีบเปิดนะครับอยากเปิดแค่50ก่อนพอ รอข่าวก่อนนะครับเน้นย้ำนะครับรอข่าวก่อนเพราะว่า มันอยู่ถึงวันที่ตู้กาชาท้ายเดือนเนี่ยมันมาแน่นอนไม่จำเป็นต้องรีบ ตัวละครเก่งจริงแต่ถามว่าข้ามได้ไหมมันข้ามได้ทุกตัวเลยนะครับสำหรับฮิรันโกะกิมจอตามที่บอกมันข้ามได้หมดเลยซึ่งถ้าเกิดผมเปิดได้กิมจอมาผมก็ไม่รู้ว่าจะไปใช้อะไรเพราะว่าผมมี โทคินาดะมาสกิเนี่ย ลงดีกว่านะครับใน PVE ผมว่ามาสกิเนี่ยลงดีกว่าจริงๆโทคินาดะก็ดีกว่าด้วยนะครับถ้าเกิดคุณไปใส่ ตีมุดดินให้โทคินาดะด้วยนะผมว่ามันจะดีกว่ากิมจอตรงที่มันตีไก่นะครับโทคินาดะไม่มี full armor ก็จริงแต่มันตีไก่ผมเลยมองว่ามันเจ๋งกว่านะครับ เกมนี้มันมีปัญหากับสีม่วงเว้ย มันชอบเอาแบบตัว auto สีม่วงเก่งๆไม่มันต้องบอกว่ามันชอบเอาแต่ตัว auto เก่งๆไปลงสีม่วงหมดกิมจอโทคินาดะมาสกิ ไม่คิดจะแยกสีเลยแต่จริงๆเก่งขนาดนี้ไม่จำเป็นต้องแยกสีก็ได้นะครับผมก็เข้าใจอยู่ว่าทำไมเขาถึงเอาเป็นสีม่วงนะครับเพราะว่ามัน ไม่แพ้สีเลยนะครับมันไม่มีสีไหนที่เขาตีเข้าเบานะครับตีสีม่วงกันเองก็ แรงปกติตีสีส้มก็แรงกว่าเดิมแต่แค่โดน damage เยอะกว่าเดิม แค่นั้นเองนะครับสำหรับสีม่วงแต่ผมอยากให้เขาย้ายไปสีส้มมั่ง <laughs> ก็ได้มีทางเลือกในการลงหอคอยอะไรพวกนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ตามที่บอกนะครับสรุปง่ายๆรอข่าวก่อนนะครับว่าท้ายเดือนเป็นอะไรหลายคนเริ่มฟันธงกันแล้วว่า นิยาย คิปจิ แน่นอนนะครับหลายคนเริ่มฟันธงแต่ผมยังไม่ฟันธงนะผมให้ 80-90% ตามที่บอกนะครับกันแตกนะครับเวลาผมเดาตู้ไหนอะ มักพังพินาศทุกครั้งเลย นะครับผมชอบไปบอกว่า ท้ายเดือนเนี่ยกาชานี้แน่นอน ไม่เคยออกตามที่ผมพูดเลยลองไปย้อนกลับดูคลิปผมส่วนใหญ่ไปพูดแบบตู้นี้มาแน่มาแน่ก็ไม่เคยมานะครับส่วนใหญ่จะ พังหมดทุกตู้ <laughs> ตามที่พูดกลัวตู้นี้บอกนิยายพังอีกชิบหายเลยนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับ ไว้พบใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ